ผู้ว่านครสวรรค์ ประธานประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่สอง นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการบึงบรเพ็ดพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานปิดโครงการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเยาวชน ประชาชนเข้าร่วมในพิธีปิดกิจกรรมณสระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ตามที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ดำเนินโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำ โดยกิจกรรมเริ่มระหว่างวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กเยาวชนอายุตั้งแต่ หก ถึง สิบสี่ ปีจำนวนไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ คนเข้าร่วม ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนมีทักษะการว่ายน้ำสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ และรู้หลักการใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือชีวิตทางน้ำได้ และให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างด้วยการออกกำลังกาย ด้วยการเล่นกีฬาและออกกำลังกายหลีกเลี่ยงอบายมุขสิ่งเสพติดและปัญหาเด็กติดเกมออนไลน์ และเพื่อเป็นการพัฒนาเด็กเยาวชนให้เป็นคนดีมีคุณภาพรู้จักใช้ชีวิตร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข โดยมีการดำเนินงานฝึกเพื่อให้เด็กและเยาวชนอายุตั้งแต่ หก ถึง สิบสี่ ปีมีทักษะในการว่ายน้ำเบื้องต้นที่ถูกต้องสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ และรู้หลักการใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำ ซึ่งจะเป็นการลดอัตราการจมน้ำของประชากรในจังหวัดได้